สิ่งที่ได้จากบินพิทยาคือพี่แซมลอยหน้าลอยตากันเนี่ย ผมว่าผมไม่ชอบก็ในระดับหนึ่ง บ้าแล้ว <coughs> เอาจริงๆนะครับ คนผิดยังไงก็ผิด คนไทยอ่ะ ชอบใจอ่อนไม่เข้าท่า คุณอย่าไปใจอ่อนคุณต้องยืนอยู่บนผิดหรือถูกคุณควรจะไปสงสารผู้เสียหาย หรือคนที่มีผลกระทบ คนที่ยากไร้คนที่ต้องฆ่าตัวตายคนที่ลูกเต้าไม่มีจะกินพวกอันนี้ลูกเขานะกินอิ่มนอนอุ่นติดแอร์นั่งรถกินขนมชิ้นหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นคุณอย่าไปอะไรอาวรณ์กับพวกเขาเลยนะฮะเวลาที่เขามีความสุขมากมายเขาก็ไม่ได้แบ่งปันคุณเวลาเขาจะมีความทุกข์ก็เรื่องของเขา นะฮะอย่าไปสนใจเลยมีนพิชยาเขาเป็น นางเอกเบอร์ต้นๆ แต่ปัจจุบันเขาเป็นแบบนี้ก็เรื่องของเขาคุณจะไปสงสารเขาทำไมเขาก็ไม่ได้เดือดร้อน นะฮะจงสิ่งที่ได้จากมีนพิชยาคือ นางเอกในจออาจจะเป็นตัวร้ายในชีวิตจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปสรุปว่านางเอกจะต้องเป็นนางเอกนะเพราะฉะนั้นอย่าไปสงสารพวกมันเอาจริงๆนะ นึกสิพี่แซมลอยหน้าลอยตายังไงทำสิ พี่แซมตอนที่ยังว่าอะไรเหรอเขาเป็นอะไรยังไงโอ้เดี๋ยวสังคมบันเทิงอยู่ยากก็ของมันดีขายได้เป็นล้าน โอ้ทำหน้า innocent มากอายุจะ70แล้วนะ60กว่าแล้ว <coughs> innocent แล้วดูเวลาถูกจับขึ้นรถไปไงปิดหมด ไม่ลอยหน้ามาละ บอกผมอยากให้พี่แซมเดินออกมานะตอนจะไปส่งสารนะ ขายดีเป็นล้านตลับผมก็ยังไม่รู้ว่าผิดยังไงอ๋อนะทุกคนมันอยู่ยากนะเราก็ค่อยเดินขึ้นรถไปเอาตำรวจคุมนะ คนเราเนี่ย ละครเนี่ยเขามีไว้สำหรับมีกล้อง กรุณาอย่าเล่นกับประชาชนผมไม่ชอบมีนพิชยาไม่ชอบกันต์ กันตถาวรไม่ชอบแซมยุรนันท์เพราะทำร้ายสังคมผู้ยากไร้ ทำไมอ่ะผมมีสิทธิ์อ่ะ ผมพูดคำว่าไม่ชอบดีกับคำว่าเกลียดนะ ผมรู้สึกขยะแขยงที่จะไปทำงานอย่างนั้นผมรู้สึกขยะแขยงที่พวกคุณน่ะเป็นภาระสังคมคุณรู้หรือเปล่าพวกคุณเนี่ยทำให้นักข่าววุ่นวายทำให้คนวุ่นวายทำให้ตำรวจวุ่นวาย นะฮะ ทำให้ ข้าราชการทุกระบบปวดหัว แล้วคุณรู้หรือไม่คุณส่งเสริมโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่รู้แต่คุณส่งเสริมให้เทวดาโคตรคอร์รัปชัน คุณทำร้ายระบบทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำด้วยการตั้งใจหรือบังเอิญมันก็คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด และที่สำคัญ คน อ่ะตีถ้า500,000ละกัน บางคนจะ4บางคนก็6คน400,000คนที่คุณ เอาไปเป็นเครื่องมือ และคนจำนวนมากที่เขาพังพินาศอ่ะ มันก็มาจากพวกคุณไม่ใช่เหรอผมไม่ได้นับถือคนที่ทำให้ชีวิตของคนอื่นแตกสลายเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมเกลียดแล้วผมไม่ชอบพวกคุณ ไม่ได้ว่าจี้เพราะอะไรรู้ไหม อย่างกันเนี่ย ผมว่าผมไม่ชอบก็ในระดับหนึ่งเพราะหน้าตามันก็ไม่น่าชอบอยู่แล้ว ถูกไหม เพราะผมไม่รู้สึกหน้าตาก็ไม่น่าชอบอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแซมเนี่ยผมเคยรู้จักแต่ว่าผมคิดว่าแซมชอบเล่นละครแต่ไหนแต่ไร ผมยังเข้าใจแต่มีนน่ะ ผมเห็นว่าน้องเป็นนางเอก น้องเป็นภาพที่สวยงาม แต่น้องแบบลึกขนาดเนี้ย มันเหมือนคานดีดอะจากคนที่เคยรู้สึกเฮ้ย แล้วมันจะเป็นยังไงเพราะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราทุ่มเทความรู้สึกอะประชาชนเขารักคุณขนาดไหนเขายอมดูทำให้เรตติ้งละครคุณขึ้นน่ะ คุณมีพรีเซนเตอร์คุณหากินเป็นแล้วคุณเนรคุณคนดูอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ